เน้นย้ำล่าสุดมาครบ 905-07 งวดนี้จับตามาแน่งวดที่ 33 ติด ชุดเด็ดวัดใหม่ 40,000 งวดวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2565 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเย็นของวันอังคารที่ 15 มีนาคม 2565 สำหรับแนวทางนี้คลิปนี้ แอดขอเน้นย้ำชัดๆว่าให้จริงเข้าจริงมาแล้ว 32 งวดติด โดยเฉพาะงวดล่าสุดมาครบ 3 ตัวตรง 2 ตัวล่าง และมาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวัง พระอาจารย์ท่านเอ็นดูจัดให้ลูกหลาน ลุ้นเฮฝ่าโควิดชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นลูกศิษย์ลูกหาของวัดใหม่40,000 หรือได้ติดตามป้าป๊ะมาตลอด ก็คงพอที่จะทราบกันดีว่าชุดเลขของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง ที่ป้าป๊ะได้รับความอนุเคราะห์มาจากพระอาจารย์ เพื่อให้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคน ถือว่าเข้าต่อเนื่องแบบรัวๆมาแล้ว 32 งวดติด เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ เพราะเท่าที่ป้าป๊ะได้ตามมาตลอด ตั้งแต่งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 ถึงงวดล่าสุด 1 มีนาคม 65 รวมเป็น 32 งวด ชุดเลขของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทองก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย โดยเฉพาะใน 2 งวดล่าสุด ถือว่ามาครบทั้งชุด 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง เพราะชุดตัวเลขที่ลอยเด่นในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ที่พระอาจารย์ท่านถ่ายภาพไว้ก่อนวันหวยออก ในงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 ก็เกาะกลุ่มสุดสวย 597 และถ้าใครโชคดีจับคู่เล่น 57 ด้วยก็คงยิ้มหวานกับเลขท้าย 2 ตัวกันอีกชุด นอกจากนี้ชุดอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดก็มีคู่ 97 ลอยเด่นชัดๆเช่นกัน และที่เด็ดไปกว่านั้นในงวดล่าสุดงวดวันที่ 1 มีนาคม 65 ซึ่งถือเป็นงวดที่ 32 ติด ชุดอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดใน 2 มุมมองที่พระอาจารย์ท่านถ่ายภาพส่งมาให้ ก็มีครบทั้งรางวัลเลข 3 ตัวตรง 905 และ 2 ตัวล่าง 07 สำหรับชุดเลขของอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ถึงแม้จะหลุดไปอย่างน่าเสียดาย แต่ถ้าสังเกตดีๆก็พบว่ามีเลข 5 และ 7 ที่ไปตรงกับหลักหน่วยของรางวัลเลข 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง แน่นอนค่ะ ถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในวันนี้สำหรับงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 ที่จะถึงนี้ พระอาจารย์ท่านก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังอีกเช่นเคย จัดให้เน้นๆครบชุดเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหานำไปลุ้นรวยฝ่าโควิด-19 กัน เริ่มต้นที่อ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ที่ในงวดนี้จัดไปเน้นๆแค่ 3 มุมมองพอ และถ้าสังเกตการเกาะกลุ่มของตัวเลขในมุมมองแรก ก็อาจจับคู่ได้เป็น 51 67 82 รวมทั้งหยดน้ำตาเทียนปริศนาสีเหลืองอีกจุด ก็ละไมคล้ายคลึงกับเลข 701 และ 91 ส่วนมุมมองที่ 2 ที่สวยไม่แพ้กัน ก็อาจจับคู่ได้เป็น 98 หรือ 86 และ 72 598 572 ต่อเนื่องในมุมมองที่ 3 ก็พบว่าเลขเกาะกลุ่มกันสุดสวยทั้ง 57 52 และ 298 เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองเลือกลองจับคู่กันดูอีกที ป้าป๊ะแค่จับให้เป็นแนวทางเท่านั้น ต่อเนื่องอีกอ่างอีกชุดที่ในงวดล่าสุดถือว่าเด็ดมาก มาครบทั้ง 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง นั่นก็คือชุดอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด ที่จากภาพในมุมมองแรกก็อาจจับคู่ได้เป็น 034 671 ต่อเนื่องในมุมมองที่ 2 ก็สังเกตว่ามีคู่ 37 แยกตัวออกมาชัดเจนมาก รวมทั้งในบริเวณด้านบนก็มองเห็นเลขเกาะกลุ่มกันสวยๆ ทั้ง 61 40 หรือ 194 940 ต่อเนื่องในมุมมองที่ 3 จากการสังเกตการเกาะกลุ่มของตัวเลข ก็อาจจับคู่ได้เป็น 04 31 97 397 197 รวมทั้งหยดน้ำตาเทียนปริศนาสีแดงอีกจุดก็ละไม้คล้ายกับเลข 729 มาก สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป หรือถ้าจะให้ดีลองจับคู่กันดูอีกที เพราะเอาจริงๆแล้วเลขในแต่ละอ่างจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่ถ่ายภาพไว้ ป้าป๊ะเพียงแค่จับคู่เลขให้เป็นแนวทางจากสิ่งที่เห็นเท่านั้น ยังไงเพื่อนๆก็ลองเลือกลองพิจารณากันดู ของแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองและบุญวาสนาของแต่ละคนด้วย แต่ที่แน่ๆเลขใน2อ่างนี้มีโอกาสเข้าแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ป้าป๊ะก็ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์และทางวัดใหม่40,000ที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลดีๆกับพวกเราทุกคน ถึงแม้ว่าในตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในบริเวณตำบล40,000จะไม่ค่อยดีนัก แต่พระอาจารย์ท่านก็ยังเอ็นดูลูกศิษย์ลูกหา แบ่งปันแนวทางดีๆให้กับพวกเราทุกคน และที่สำคัญจากข่าวๆที่พระอาจารย์ท่านแจ้งมา ตอนนี้มีเด็กวัดติดโควิดรอบใหม่นี้แล้วหลายสิบคน ถึงแม้จะมีน้องๆบางคนหายป่วยแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่กำลังรักษาตัวอยู่ ณ ศูนย์พักคอยในบริเวณวัดคูหาสวรรค์ในตำบล40,000 เอาเป็นว่าป้าป๊ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนที่มีจิตศรัทธา ที่อยากช่วยเหลือน้องๆและเพื่อนๆที่ติดโควิด-19 ณ ศูนย์พักคอยวัดคูหาสวรรค์ ก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชีตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากร่วมทำบุญสมทบทุนในการบูรณะพระอุโบสถหลังเก่า อายุร่วม 93 ปีณวัดใหม่40,000ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างยิ่ง ก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชีของทางวัดที่ป้าป๊ะได้แปะไว้ให้ได้เลยค่ะ เพราะเขาบอกว่าทำบุญสร้างอุโบสถถือว่าได้บุญใหญ่ยิ่งนัก ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ